พิธียกช่อฟ้าโรงเรียนปริยัติธรรมวัดวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ที่วัดวังสมบูรณ์ ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ท่านพระครูศรีอุดมธารคณารักษ์ เจ้าคณะอำเภอวัดวังสมบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดวังสมบูรณ์ ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายกิจจาเสาวรส นายอำเภอวังสมบูรณ์ ประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธียกช่อฟ้าโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดวังสมบูรณ์ โดยมีนายชาตรีสง่าพล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ ประธานจัดงานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีจำนวนมาก ซึ่งในพิธียกช่อฟ้าถือว่าเป็นพิธีสำคัญ เนื่องจากเป็นการยกส่วนบนสุดของอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมศาสนสถาน โดยมีคติความเชื่อว่าหากใครได้ร่วมทำบุญยกช่อฟ้าแล้ว นับว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นส่วนสูงสุด และถือว่าเป็นการให้ทำให้อาคารสมบูรณ์ ตามความเชื่อที่ว่าบุญของการยกช่อฟ้าเป็นบุญอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ผู้ประกอบด้วยบุญญาธิการสูงส่งเท่านั้นที่จะยกช่อฟ้าได้ ซึ่งได้ใช้วิธีร่วมบุญร่วมกันเป็นหมู่ เพื่อให้บุญนั้นมากพอที่จะยกช่อฟ้า ซึ่งอานิสงส์ของบุญการยกช่อฟ้าจะทำให้ชะตาชีวิตสูงส่ง มีจิตใจใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้าและมีเกียรติและมีความสง่างาม สำหรับวัดวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ได้มีก่อสร้างมาเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดยการนำของท่านกำนันวัน วงคำนา พร้อมเจ้าบ้าน วังวัดวังสมบูรณ์ ได้ร่วมกันดำเนินการก่อสร้างขึ้น เพื่อเป็นสำนักสงฆ์ โดยมีท่านหลวงพ่ออ่อนสา จันทรโส เป็นหัวหน้าสำนัก ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางกรมการศาสนาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และมหาเถรสมาคม ได้อนุญาตให้สร้างเป็นวัดขึ้นที่บ้านวังสมบูรณ์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดปราจีนบุรีในสมัยนั้น และได้รับการอนุญาตเป็นวัดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคม กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาชื่อวัดวังสมบูรณ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว โดยมีท่านพระครูศรีอุดมธารคารารักษ์ ฉัตร วงเล็บ ฉัตรชัย เขมวังโส เป็นเจ้าคณะอำเภอวัดวังสมบูรณ์ และเจ้าวาดวัดวังสมบูรณ์ โดยวัดวังสมบูรณ์ได้จัดก่อสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้นมา เพื่อจะได้ให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาหาความรู้ และใช้เป็นสถานที่ประชุม อบรม เผยแพร่พระพุทธศาสนา ซึ่งแต่ก่อนนั้นในเขตอำเภอวังสมบูรณ์ มีพระภิกษุสามเณรได้เข้ามาศึกษานักธรรมบาลีที่วัดวังสมบูรณ์ แต่ ซึ่งในแต่ละปีนั้นมีจำนวนมาก ได้ใช้ใต้ถุนศาลาการเปรียญของวัดจากการเรียนการสอน ซึ่งทางคณะสงฆ์พร้อมพุทธศาสนิกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้มีมติจัดก่อสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้น ซึ่งขณะนี้ก็ยังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ จึงใคร่ขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธา เชิญสมทบทุนการก่อสร้างได้ที่วัดวังสมบูรณ์ หรือที่บัญชีธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาติ หมายเลขบัญชี หกห้าเก้า สองศูนย์หนึ่ง
ใหม่ Oppo Reno เจ็ดห้าจีสมาร์ทโฟนห้าจีรุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับดีไซน์สวยตกสุดเปล่งประกาย
หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ชื่อบัญชี วัดวังสมบูรณ์ ไตรรัตน์มีวงศ์
กล้องพิเศษให้คุณถ่ายภาพและวิดีโอได้ครบโมเมนต์ใช้งานเลื่อนไหลไม่มีสะดุดด้วยชิปเซ็ต MediaTek
ภาพ ข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน นิวยี่สิบสี่